ลูกค้าเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ที่เปลี่ยนใจมาใช้เราวันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเพราะอะไร ลูกค้าอยากได้แบบไหน เราทำให้ได้หมด เราพร้อมจะปรับแต่งบริการของเราให้เข้ากับลูกค้าได้ทุกคนค่ะ เราคิดค่าบริการตามจริงไม่มีค่าแพ็คไม่มีค่าหยิบ รับรองนะคะว่าไม่มี hidden cost แน่นอนค่ะ และลูกค้านะคะจะได้รับราคาที่เป็นธรรมมาก ๆ เลยค่ะ เราเป็นตัวช่วยที่จะช่วยให้ลูกค้าเติบโตได้จริงนะคะ ทุกๆคนดูนะคะ สินค้าของลูกค้าของเราเนี่ยเนื่องจากมีบริการหลังบ้านที่ดีเยี่ยม เราช่วยดูแลให้มีเวลามากขึ้นจัดการหน้าร้านได้มากขึ้นทำให้คุณสามารถโฟกัสกับการเติบโตและพัฒนาธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และระบบของเรานะคะใช้งานง่ายมากๆค่ะ มี เอ พี ไอ เชื่อมต่อไปทุกๆ แพลตฟอร์มนะคะ ที่สุดของคำว่าสะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok Line My Shop นะคะ ก็สามารถผูกได้ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ มาลองใช้กันดูได้ค่ะ บริการ Carry Fulfillment ของเรานะคะ รับรองนะคะว่าจะเป็นบริการที่เปลี่ยนชีวิตการขายของของคุณไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตแล้วก็ก้าวกระโดดเลยค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญอย่าง Carry Fulfillment เป็นคนช่วยแพ็คให้กับคุณค่ะ